สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมพี่น้อง FC ทุกๆท่านด้วยนะคะ เอาคุณผู้ชมมีพี่น้อง FC ท่านใดถูกเลขกันบ้างไหมเอ่ย หลังหวยออกเนาะก็ ไม่ทราบว่ามีพี่น้อง FC ท่านใดถูกกันบ้างไหมคะ เอาคุณผู้ชมแนวทางที่เราได้ลงให้นะคะ คุณผู้ชมก็บางแนวทางก็เข้านะคะ บางแนวทางก็หลุดนะคะ คุณผู้ชม ชุดสรุปโค้งสุดท้ายเนาะคุณผู้ชมที่เราได้ลงให้พี่น้อง FC ของเรานะคะ ข้างบนเนาะที่เราลงให้นะคะ คุณผู้ชมชุดเต็มบน 29 ชุดนะคะ แล้วก็ชุดล่างเต็ม 12 ชุดนะคะ คุณผู้ชมคะชุดเต็มบนนะคะ คุณผู้ชมเนาะหวยออกนะคะรางวัลเลขท้ายนะคะ3ตัวรางวัลที่1นะคะ453นะคะ คุณผู้ชม53ก็มาอยู่ในชุดเต็มของเรานะคะ คุณผู้ชม มาเต็มๆเลยเด้อ53นะคะแต่เราได้มาคัดออกให้นะคะ คุณผู้ชมคัดออกให้เหลือแค่10ชุดเนาะมันก็ไม่เข้านะคะ คุณผู้ชมเพราะว่าไอชุดที่เข้านะคะ ก็ไม่ได้จับมาเนาะน่าเสียดายมากเลยค่ะ คุณผู้ชม เพราะว่าถ้าจะให้ซื้อทุกตัวนี่ มันก็ยากนะคะ คุณผู้ชมที่เราจะสามารถซื้อได้ครบทุกตัวนะคะจากผู้ใหญ่ใจดีนะคะ คุณผู้ชมงวดที่ผ่านมาเนาะงวดวันที่16กรกฎาคมเนาะเป็นหลุดนะคะ คุณผู้ชมไม่เข้านะคะ แต่ว่ามางวดนี้นะคะ งวดที่11เข้านะคะ คุณผู้ชม จากผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เข้านะคะ คุณผู้ชม เข้าตรงๆเลยนะคะ คุณผู้ชมไม่ต้องกลับเลยนะคะ53นะคะ คุณผู้ชม53นะคะ เข้านะคะแล้วก็เลขวิ่งนะคะ จากบุรีรัมย์นะคะ ให้วิ่งบนล่าง3กับ8ก็เข้าแต่เลขวิ่งนะคะ คุณผู้ชม ตัวจับคู่ให้ไม่มานะคะ มาแต่เลขวิ่งเนาะ3นะคะ เลขตารางของเรานะคะ คุณผู้ชม ที่เราบอกกับพี่น้อง FC ของเราเนาะว่าให้ระวังนะคะ0กับ3นะคะ คุณผู้ชมเนี่ย3มาเต็มๆนะคะ คุณผู้ชม4 5 3นะคะ คุณผู้ชม แล้วก็เลขวิ่งนะคะ2สูตรนะคะ เลขวิ่ง2สูตรนี้นะคะเข้าทุกงวดนะคะคุณผู้ชมแต่จะมีสูตรใดสูตรหนึ่งที่มานะคะ สูตรที่2มานะคะ3มาค่ะ เลขวิ่งของแม่ลอยงวดนี้นะคะ ไม่เข้าค่ะคุณผู้ชม หลุดนะคะเลขวิ่งของแม่ลอยงวดนี้หลุดนะคะคุณผู้ชม ไม่เข้า เลขวิ่งแม่ร้อยก็งวดหน้าว่ากันใหม่นะคะคุณผู้ชม เลขติดบนนะคะ มาค่ะ1ตัวค่ะ5นะคะ เลข ไม่มาด้วยกันนะคะก็ ผ่านนะคะงวดนี้ผ่านนะคะคุณผู้ชม เลขไม่น่าลงทุนก็ ผ่านค่ะ ดับบนล่างนะคะ ดับเอาอยู่ค่ะคุณผู้ชมดับผ่านค่ะ ดับปักหลักของเรานะคะคุณผู้ชม ดับเอาอยู่นะคะ ดับ10บนนะคะ ดับหน่วยบนดับล่าง10หน่วยนะคะ ดับ10บนอมตะดับสนิทนะคะคุณผู้ชม0ค่ะตอนแรกก็เป็นกังวลเนาะว่า0กลัวว่าจะดับเอาไม่อยู่นะคะงวดนี้ก็ดับเอาอยู่นะคะคุณผู้ชม ดับผ่านนะคะงวดนี้ หลักร้อยของเรานะคะคุณผู้ชม ดับหลักร้อยของเรานะคะคุณผู้ชมนี่ ดับเอาอยู่ค่ะแล้วก็เด่นหลักร้อยก็มานะคะ4ค่ะ ผ่านทุกแนวทางนะคะคุณผู้ชม แนวทางที่เราได้ลงให้กับพี่น้องเนาะผ่านนะคะ แต่ว่าเสียดายสรุปโค้งสุดท้ายมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม สรุปโค้งสุดท้าย เสียดายมากเลยพี่น้องเอ้ย 53 นะคะ เต็มเต็มค่ะ ก็ของผู้ใหญ่ใจดีเนาะผู้ใหญ่ใจดีก็นะคะ ผู้ใหญ่ใจดีงวดนี้ก็เข้านะคะ แล้วก็เดี๋ยวตามกันต่อนะคะ ของผู้ใหญ่ใจดีนะคะ งวดหน้าตามกันใหม่นะคะ ตรงๆเลยนะคะ ของผู้ใหญ่ใจดีไม่ต้องกลับเลยนะคะค่ะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ คุณผู้ชมก็เข้ามานะคะ ทักทายพี่น้อง FC ของเราเนาะว่ามีพี่น้อง FC ท่านใดถูกเลขกันบ้างไหมเอ่ย ใครที่ถูกเลขก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ส่วนสำหรับใครที่ไม่ถูกนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ งวดหน้าเอาใหม่ค่ะคุณผู้ชม <laughs> งวดหน้าก็ต้องเป็นของเราบ้างเนาะเอาคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ